แรงงานกลับบ้านแบบไม่บอกไม่กล่าว
รับเงินวันที่หนึ่งวันที่สองกลับเลย
อ่าทีนี้มันจะมีงาน job เล็กๆที่เราเอาคนเข้ามาทำแทนแรงงานผู้รับเหมาชุดนี้ได้นะคะเราตัดสินใจตัดงานรั้วหน้าบ้านสองหลังออกมาก่อนเพราะว่าเป็นหลังที่เราต้องส่งมอบเร็วแล้วก็ในขณะที่ผู้รับเหมาต้องมุ่งหน้าหาแรงงานอยู่นะคะเราก็ช่วยเหลือโดยการเอาผู้รับเหมารายเล็กมาปิดงานรั้วหน้าบ้านเลยช่างคนนี้เนี่ยไม่เคยใช้งานกันมาก่อนทำไมเฮียตัดสินใจให้เขาเข้าคะ
ใช่ครับ หาคนครับ งานมันต้องเดิน มันไม่ควรที่จะร้างนาน ถึงแม้ว่าจะเดินน้อยๆ เดินงานเล็กๆเนี่ย ก็ควรจะต้องมีงานเดินอยู่ ดังนั้นเนี่ยในระหว่างรอทีมใหญ่เซตตัว เราก็เอาทีมเล็กเปิด work order เล็กๆ ให้เขาเข้าไปทำก่อน เหตุผลที่กล้าจ้าง เราไม่ได้ปล่อย job ใหญ่เป็น job เล็กๆ มูลค่าไม่ได้สูงมากช่างเนี่ยสุภาพเรียบร้อยพูดจาง่าย คุยง่าย เข้าใจงาน มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง มีรถมีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือครบก็นั่นหมายความว่าเขามีความพร้อมในการที่จะเข้าทำงานให้เรา เรื่องของราคาที่เขาเสนอมา เป็นราคาที่เกาะกลุ่มอยู่ใน range ที่เราทำ budget ไว้อยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยราคาเขาไม่ได้เอ้ยฉวยโอกาส คุณไม่มีลูกน้องแล้วนี่ คุณน่าจะต้องรีบได้งานอาจจะชาร์จมาอะไรเงี้ยคือไม่ใช่นะครับเป็นราคาที่อยู่ใน
อืม
budget
อืม
ที่เราเตรียมไว้ดังนั้นเนี่ยเรามองแล้วว่าเขาก็มีความจริงใจในการตีราคาด้วยเขาฉวยโอกาสมาเรารู้อยู่แล้ว ในเรื่องของการเบิกอาจจะต้องมีความเสี่ยงนิดนึงเพราะว่าในช่วงเริ่มงานแน่นอนช่างเขาก็ต้องมีการไปเตรียมข้าวของ
คือเคสนี้เราให้เหมาทั้งแรงทั้งของ
ใช่ก่อนที่เขาจะเบิกเนี่ยเขาเอาทีมงานเข้ามาก่อน สมมติว่าวันนี้เริ่มงานเช้าแล้วเนี่ย
นัดกันเช้านี้
เขาเอาทีมงานเข้าเลย แล้วก็เอารถแบคโฮเข้ามาขุดเลย แล้วเราจึงเข้าไปจ่ายเงิน ด้วยความที่ job มันไม่ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยการแบ่งงวดงานเป็น สี่ งวด ห้า งวดเนี่ยพอแบ่งออกมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะมาก มันก็แค่หลักหมื่นสองหมื่นก็ทำให้กล้าที่จะเสี่ยงกับการเริ่มงานตรงจุดนี้ ซึ่งเราเสี่ยงเนี่ยเราไม่ได้เสี่ยงบนพื้นฐานที่ไม่มีข้อมูลนะครับเราเสี่ยงบนพื้นฐานที่เรา list มาหมดแล้วทั้งหมดทุกข้อด้านบน ข้อที่สำคัญคือเรารู้หลักแหล่ง เรารู้จักชื่อช่าง เรารู้ว่าอ๋อเป็นช่างในพื้นที่ทำตรงนี้มานานแล้ว
อืม
ราคาทุกอย่างมันได้หมดนะครับดังนั้นเนี่ยเราจึงกล้าที่จะเปิด
มันก็ได้ อืม
work order ตรงนี้เข้าไปเพื่อไม่ให้ไซต์งานมันร้างครับ